อธิษฐานเผื่อกันและกัน เผื่อตัวเองก่อนอันดับหนึ่ง แล้วก็เผื่อคนในคริสตจักร เผื่อคนในครอบครัวของเรานะคะ ทุกเรื่องเลย เราจะเน้นการอธิษฐาน โอเคไหมคะ ถ้าเราไม่มีกำลังอธิษฐานให้เราฟังเทศนา ให้เราฟังเพลงนมัสการ แบบใจจดใจจ่อ ความหมายคือไม่ใช่ฟังไปด้วยแล้วก็ทำงาน แบบทำงานคุยกับคนอื่นไปด้วย แบบนั้นไม่ใช่การจดจ่อ แต่ถ้าเราฟังเทศน์ฟังเพลงนมัสการ แล้วเราจดจ่อคือเราอยู่คนเดียว อาจจะรีดผ้า ยกตัวอย่างรีดผ้าไปฟังเทศน์ไปด้วย อาเมน อาเมน บางทีมันก็ทำให้เราระลึกถึงบางเรื่อง แล้วก็จะอธิษฐาน โอ้พระเจ้า ช่วยคนนั้นด้วย ช่วยคนนั้นให้กลับใจด้วย ช่วยให้คนนั้นมาเชื่อพระเยซูด้วย โอ้พระเจ้า ฟังเทศน์ไป โอ้พระเจ้า ลูกกลับใจใหม่แล้ว ลูกขอโทษที่ลูกทำไม่ดี ลูกทำผิดมาตลอดเลย เราฟังเทศน์ไป ฟังเพลงนมัสการไป เราก็คุยกับพระเจ้าไป ถ้าพบว่าตัวเองทำอะไรผิด ก็สารภาพบาปกลับใจกับพระเจ้า ขอพระองค์ยกโทษ ขอให้ลูกได้เริ่มต้นใหม่ ขอพระโลหิตชำระลูก หมายถึงว่าเราทำงานไปด้วยได้ ฟังเทศน์ไปด้วยได้ หรือฟังเพลงนมัสการไปด้วยได้ อธิษฐานไปด้วยได้ แต่ว่ามันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่คนเดียวเนาะ เราไม่ได้ว่ามีคนมานั่งคุยหรือมายืนคุยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้เราฟังเยอะๆ อธิษฐานเยอะๆ หรืออย่างน้องตุ้ยเนี่ยเขาได้เปรียบตรงไหนรู้ไหม เขาอาจจะมองไม่เห็นแต่ข้อได้เปรียบก็คือเขาไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปสุงสิงกับคนมากมายใช่ไหมคะ เขาก็จะจดจ่ออยู่กับพระเจ้าได้ ฟังเทศนาได้แบบจดจ่อง่ายกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะอธิษฐานเยอะกว่าเราอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปตาบอดเหมือนน้องตุ้ยเนาะ แต่ความหมายก็คือเราก็ต้องฉวยโอกาสในสิ่งที่เรามีใช่ไหมคะ สิ่งที่เรามีแต่น้องตุ้ยไม่มี เราก็ต้องพยายามขวนขวาย เช่นน้องตุ้ยเขาอ่านไม่ได้เราก็อ่านได้ใช่ไหม ในมือถือเราอ่านได้ง่ายๆ ในเอกสารเราอ่านได้ง่าย เราก็ต้องอ่าน เข้าใจไหมคะ อย่างน้องตุ้ยเขาก็ไม่ได้ไปน้อยเนื้อต่ำใจ เขาก็แบบฉวยโอกาสในสิ่งที่เขามีอ่ะ คือบางทีการมองไม่เห็นมันเป็นพระพรกับเขาด้วยซ้ำใช่ไหมคะ มันทำให้เขาจดจ่อได้ง่าย แล้วก็จำได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ย นั่นคือข้อดีที่เขาได้รับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะมีข้อดีทั้งนั้น แล้วก็ต้องฉวยโอกาสใช่ไหม พี่ออเนี่ยเป็นคนไม่ได้อยู่กับคนอื่น คนอื่นไม่ค่อยมาสุงสิงด้วยเนาะ พี่นะยิ่งต้องติดสนิทกับพระเยซูเนาะ โอเค เราจะจบด้วยอันนี้แหละพี่น้อง